เนื่องจากปัจจุบันขนมทานเล่นเป็นที่นิยมมากในทุกกลุ่มอายุ ซึ่งเป็นอาหารสำหรับทานเป็นของว่าง หรือทานในระหว่างทำงาน หรือทานในช่วงพักผ่อน และคาดว่าจะมีแนวโน้มการขายมากขึ้นในอนาคต เนื่องจากผลิตภัณฑ์ขนุนอบกรอบของกลุ่มข้าพเจ้าสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ได้ทั้งรสชาติและมีผลดีต่อสุขภาพ ด้วยเหตุนี้ทางกลุ่มของข้าพเจ้าจึงสนใจในการพัฒนาขนุนอบแห้งในรูปแบบขนมเพื่อสุขภาพ เพื่อให้สามารถรับประทานได้สะดวกพกพาง่าย มีรสชาติที่ถูกปากผู้บริโภคมากขึ้น และมีรูปแบบน่ารับประทานและยังคงคุณประโยชน์หลักไว้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้บริโภคหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยการหลีกเลี่ยงหรือลดการบริโภคอาหารที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย รายละเอียดโครงสร้างต้นทุน ประมาณการยอดขาย ประมาณการจุดคุ้มทุน การประมาณยอดขาย และการประมาณกำไรขาดทุนสุทธิต่อวัน ต้นทุนที่ใช้ แพคเกจจิ้ง 2.5 คูณ 100 เท่ากับ 250 บาท ขนุน 15 กิโลกรัม 1,500 บาท วัตถุดิบ 200 ค่าส่ง 200
ค่าแรงงาน 4 คน 1,200 บาท ตกคนละ 300 บาท
และอื่นๆ อีก 150 บาท ดังนั้นต้นทุนสรุปเท่ากับ 3,500 บาท โดยราคาขายต่อถุงอยู่ที่ 60 บาท โดยน้ำหนักสุทธิ 100 กรัม ฉะนั้น 100 ถุง 1 วันจะขายได้ 60 คูณ 100 เท่ากับ 6,000 บาท จะได้กำไรวันละ 6,000 ลบ 3,500 เท่ากับ 2,500 บาท
สรุปผลการสำรวจความคิดเห็นจากผู้บริโภค ผลไม้อบแห้งหรือขนุนอบแห้ง 1. Who ใครซื้อ ลักษณะของลูกค้าที่จะซื้อก็คือ 1. บุคคลที่รักสุขภาพ บุคคลทั่วไป ได้แก่ ผู้หญิง ผู้ชาย นักเรียน นักศึกษา และผู้ใหญ่วัยทำงาน 2. กลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพ ชอบออกกำลังกาย อยากหุ่นดี อยากลดน้ำหนัก 3. กลุ่มลูกค้าที่ชอบและไม่ชอบทานผลไม้สด แต่ชอบทานผลไม้อบแห้ง 2. What ซื้ออะไร คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์นั่นเอง 1. ต้องการผลไม้อบแห้งที่ไร้น้ำมัน ไม่มีน้ำตาล และยังคงรสชาติอยู่ และยังคงคุณประโยชน์ 2. สามารถทานแทนผลไม้สดสำหรับลูกค้าที่ไม่สามารถทานผลไม้สดได้ 3. สินค้าสะอาด ดูดี มีคุณภาพ 3. When ซื้อเมื่อไหร่ ก็คือช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อ ได้แก่ 1. ซื้อเมื่อเวลาที่อยากกิน มีทั้งซื้อบ่อยและนานๆ ครั้ง 2. ซื้อเดือนละ 1-2 ครั้ง 4. Where ซื้อที่ไหน 1. หน้าร้าน 2. ช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook TikTok Instagram 5. Why ซื้อทำไม 1. แพ็กเกจดึงดูด มีความน่าเชื่อถือ ทำให้อยากซื้อ 2. เพราะลูกค้าชอบทานขนุนแต่ขนุนสดมันมียาง เลยเลือกซื้อขนุนอบแห้ง 3. เพราะชอบทานขนุนแต่ไม่ชอบทานผลไม้สด ขนุนอบแห้งจึงเป็นทางเลือก 4. ซื้อเพื่อบริโภคไว้ทานเล่นแทนขนมขบเคี้ยว 5. ซื้อเพราะว่าขนุนอบแห้งทานง่าย และอยากได้คุณประโยชน์ทดแทนเพื่อผลไม้สด 6. Whom ใครมีอิทธิพล 1. ดูจากรีวิวทางสื่อออนไลน์ต่างๆ 2. การโฆษณาของพ่อค้าแม่ค้าทางออนไลน์ 3. ไอดอล สุดท้าย 7. How เลือกซื้ออย่างไร 1. เพราะอร่อยกลับมาซื้อซ้ำ 2. เช็คดูส่วนประกอบเครื่องหมายฮาลาล 3. ดูรีวิวและเลือกจากสินค้าที่มีประโยชน์ 4. การจัดโปรโมชั่นของทางร้าน